สวัสดีเจ้าสาวสองพันคันจิโกเจ้า
สวัสดีเจ้าน้องโอเด็ตเจ็ดสิบเจ้า วันนี้ขออนุญาตร่วมรำลึกนะเจ้าการจากไปของพ่อครูบุญศรีรัตนังศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้า
เจ้า เราจะร่วมรำลึกกันไว้อาลัยกับพ่อบุญศรีรัตนังนะเจ้าซึ่งเป็นพ่อครูของเราทั้งสองคน
เจ้า
เมื่อยังมีชีวิตอยู่อีป้อแต่งเพลงให้เราหนึ่งเพลง
ชื่อเพลงว่ากระเทยก็มีหัวใจนะเจ้าก
ระเทยก็มีหัวใจอีป้อบอกว่าเพลงนี้มีที่มาสมัยตั้งแต่ย่าบุญ ย่าบุญกับอีป้อรู้จักกันย่าบุญไปแอวประตูเชียงใหม่เออประตูต้าแป
เจ้า
อีป้อก็ไปร่วมอ่าคือเพื่อนเป็นเพื่อนกันเนาะแล้วก็ได้แต่งเพลงนี้ไว้เฮาสองคนก็
ได้ขับร้อง
ได้ขับร้องได้บันทึกเสียง
นะเจ้า
เจ้าเฮาฟังเพลงนี้กันดีกว่านะเจ้า
เจ้ากระเทยกระเทยก็มีหัวใจ ว่ากันลำไปจะได้บอกกึดพ้องกากระเทยก็คนดิ้นรนหาเลี้ยงชีวา ตั้งแต่เกิดมาบอกเคยจะว่าฮือภัย กระเทยนี่นาเกิดมามีกรรมจากแล้วได้ทำเวรกรรมไอ้ยังเอาไว้ เกิดมาจากนี้มีปมด้อยต่างใจ ตัวเป็นปัจจัยแต่ใจใครเป็นแม่ยิงชีวิตกระเทยมีแต่คนเย้ยยามสังคมประนามมันน้อยใจจริงๆเสียชาติเกิดมาสายตาสังคมทอดทิ้ง ยอมรับความจริงสิ่งที่มันเป็นไป เขาว่ากระเทยเป็นแห่งราตรีเสื่อมซักเสื่อมสีถูกเขาย่ำยีมากมายคืนคมรันทดเก็บกดเอาไว้ในใจ เวรกรรมปาไปบาดใจใครเป็นกระเทย เฮาในฐานะเป็นลูกศิษย์ป้อบุญศรีรัตนังคนหนึ่งนะเจ้าขอขออนุญาตร่วมไว้อะไรนะเจ้าแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะเจ้า อีป้อบุญศรีบ่ได้หายไปไหนบ่ได้ตายไปจากเฮาทุกคนแต่อีป้อเข้ามาอยู่ในหัวใจของหมู่เฮาทุกคนโอเด็ตเจ็ดสิบเจ้า
สาวสองพันคันจิโกเจ้าตอนนี้ป้อบุญศรีรัตนังนะเจ้า
เจ้า
อ่าถึงแม้จะจากไปแล้วแต่ก็ยังเป็นเพชรเม็ดงามประดับดวงใจของลูกศิษย์ลูกหาทุกคนอยู่ณเวลานี้นะเจ้าผลงานของอีป้อเยอะแยะมากมาย
ดนตรีขับซอนักร้องกำเมืองนะเจ้า
อีป้อบะแป๊ไผ่นะเจ้าเนาะเอาอย่างอีกกันแล้วกันวันนี้เราสองคนก็ขอร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อพ่อครูบุญศรีรัตนังมาณโอกาสนี้ตัวนะเจ้า